แล้วน้องเรามาแล้ว เฮ้ยสวัสดีครับ เฮ้ย ชาลีสวัสดีน้องรัก โคตรหล่อ เอออ่ะ เอาแล้วหนึ่ง แน็ก น้ำไม่อาบเลยพี่
ฉันถือแบบปลอดภัย
เออโอเค นะครับวันนี้แน็กกระทันหันคือไม่รู้ทราบไฟไงไม่ทราบไฟไง
รู้ได้ไงผมอยาก
ก็ยังไม่รู้เนี่ยทราบไฟ
ไฟแรกฉันมารอตั้งแต่ไฟแรก
ใช่
อุดรอันของคุณนะไฟแรกไงแล้วถ้าไม่มาฉันก็รอจนไฟสุดท้ายแค่นั้นเองเออ
เอาไหมนะเดี๋ยวขออนุญาตแน็กวางกระเป๋าแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเซ็นรายชื่อให้กับบรรดาแฟนคลับที่จริงวันนี้แน็กยังมีหลายคนที่กำลังตามมานะเขาไม่รู้ไฟไง ใช่
แข่งใครแข่งใคร
น้ำขิง โอเค
พี่ขับรถมาแล้วแจ็ค
ใช่ใช่อันนี้ผมไม่ใส่ฟิลเตอร์เลยนะ
จากอุดรจริงพี่เพิ่งถึงเมื่อคืนตีห้าทุ่ม
จริงๆผมว่า
อ่า
รถเนี่ย สบายท่านได้ได้เป็นคนนั่งนะ
หรอ
ว่าเอา
พี่ขับทั้งไปทั้งกลับให้ เอฟ ซี เลยแหละ
อืม <laughs> จบแล้ว
หล่อมาก
หล่อเหมือนเดิมเลย
ชุดชุดนี้ยิ่ง
ใช่ใช่ใช่
แต่ไงก็หล่อ
แมนมาก
อันนี้คือชุดชุดเมื่อเช้าที่ไปถ่ายคลิปแกล้งพี่ก้องใช่ไหม กลัวเมียกลัวเมียที่ลงล่าสุด
ใช่ใช่เห็นชุดด้วยเหรอ
<laughs> ก็น่าจะเป็นคลิปที่แบบว่าถ่ายล่าสุด อ่ะ นะครับ แน็กชาลีนะครับใช่ใช่นะครับ วันนี้ จริงๆวันนี้อยากจะมาเยอะมากนะครับเท่าที่ดูนะประมาณเกือบสามร้อยนะฮะ ใช่ครับแต่มันกระทันหันไงไม่รู้ไง
เพื่อนกัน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 
อันนี้ลองไหม
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เออ ใช่ครับ
เอาเอานี่ลองนะ
อ่านะครับ
แม่ผมเห็นชุดของพี่ด้วยนะ
อะไรชุดอะไร
<laughs>
พี่ต้อมไม่อาบน้ำนะ
ได้นะ ได้เดี๋ยวแน็กจะเซ็นเสื้อให้พี่หน่อยนะน้องรัก จะให้แบบ เอฟ ซี ถ่ายรูปไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแน็กจะใช้เวลาอยู่กับเรา
เออ
อืม
อันนี้
ใช่
อันนี้เซ็งโทรศัพท์
อ่ะใครอยากให้แน็กเซ็นก็เซ็นได้นะครับใครอยากถ่ายรูปคู่ก็ถ่ายได้นะแน็ก แน็กก็เดี๋ยวเราเออใช่อืม ใช่โอเค
น้องเห็นรูปนี้น้องยิ้มใหญ่
หล่อมาก อ่า นี่ หล่อมากครับหล่อมากกลับมาแล้ว
ดูสภาพผมด้วย
สภาพไหนก็หล่อ
หล่อขวัญใจ
นะฮะยืนอยู่ไหนก็คือรอดนะฮะ
หล่อตั้งแต่ตื่นแล้วนะ
<laughs> เออเดี๋ยวเราใช่ใช่ ไม่ไม่แน็ก
แน็ก
น้องรักเดี๋ยวเราขยับมาตรงนี้นิดนึงดีกว่าโอเค โอเคโอเค อ่าใช่ครับ เออเดี๋ยวแน็กจะมีเวลาให้เราอยู่สักระยะสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปกับแฟนคลับเพราะแน็กทุกครั้งเวลาไปไหนตรงนี้ก็ได้แน็กน้องรักเออเออ ใช่ ของวางพอดี นะครับ โอเค อ่าอ่ะ นะครับนี่ใช่ใช่
ไปเนี่ยผมอะลงไปได้ตั้งหกสิบห้าหกสิบหกเรียบร้อยกลับมาเจ็ดเอ็ดเจ็ดสอง
แล้ว โอ้โห
เยอะเลยเหรอ
หมูกระทะ
เต็ม
เลี้ยงอะไรหมูกระทะ
หมูกระทะทุกวัน
โอ้สวิงไปขนาดนั้นเลย
จน เมื่อคืนตีสามยังหมูกระทะอยู่เลย
หมูกระทะ
โดนเขา
เป็นเป็น
โดนเขาจับกรอกสักแก้วไหม
ไม่ไม่ไม่
โดนไหม
ไม่โดนเลยเหรอเอาโอเค
ผมนี่พวก คนใกล้ตัวเขาสอบไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เพราะเขาจะรู้ว่าเราแบบ
เราไม่ทาน
ไม่ ไม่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 ดื่มเลยจริงๆ
เออ
เอออ่ะอ่ะทุกคนอยากให้แน็กเซ็นลายเซ็นเซ็นได้นะครับ แล้วก็พี่ถ่ายรูปยังถ่ายรูปคู่ยังฮะ
ไหมคะ
อืมได้นะ
ถามน้องถามน้องมีรถมารับ
เออ
ได้ไหมคะ
ได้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 ครับได้
มากเลยน้องหล่อมาก
น้องหล่อ
รอ อ่ะถ่ายรูปคู่เนี่ยเข้าไปเลยครับพี่เข้าไปเลยฮะเข้าไปเลยครับใช่จะได้
อามาขอกล้องหน้าค่ะ
แน็กแน็กพี่น้ำตาลมาทักทายพี่น้ำตาลหน่อย
โอ้ไม่ยอมขับรถให้ผมเนี่ย
เออต้องไปเกี่ยงกับพี่ลิลลี่ละ <laughs> เออ ได้ ใช่พี่เสื้อเขียวคิดถึงใช่ใช่พี่เสื้อเขียวคิดถึง
อ่ะเชิญเข้าเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ค่ะ
อ่ะ ได้ครับพี่อ่าถ่ายคู่เดี๋ยวต้องถ่ายคลิปให้
ได้ค่ะ
ไม่ได้ขายของไง
ถ่ายได้เลยนะครับสลับกันนะฮะสลับกันใช่ถ่ายได้เลยจ้ะ
ค่ะ หนึ่งสองสาม
รัวๆเลยแม่
หนึ่งสองสาม โอเคโอเคไปแล้วร้อยลูก
อืมนี่ โอ้ขนาดแบบฉุกละหุกแล้วนี่นะอืมยังมีแฟนคลับมารอรับขนาดนี้
ได้ได้ค่ะได้ค่ะสักครู่นะ
ใช่ อ่ะอยากให้ถามอะไรถามมา
แน็ก
ค่ะ
อ่ะ
แน็กแน็ก
อีกเพลงหนึ่งนะ
อืม
ขออีกเพลงหนึ่ง
ได้ครับอ่าไม่เป็นไรครับ
จะฟังสี่เพลงค่ะหนึ่งเพลง
แม่ถือถือของของ ของของวางได้ไหมครับแม่
ไม่เป็นไร
อุ้ยแต่ดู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 ยังผอมอยู่เลย
อืม
ใช่
ยังเท่อยู่
อืม อืม
หน้ายัง
อ่าหนึ่งสอง
ได้ครับ
หน้ายังเรียวอยู่
สาม หนึ่งสองสามค่ะ ได้
ตัวจริงหล่อมากครับตัวจริงหล่อมากอ่ะแม่วันภูถ่ายยัง
หล่อเหมือนเทพบุตรเลยค่ะ confirm
ใช่ ใช่
สามสองหนึ่งสามสอง
<laughs> นี่ หล่อมากอ่าอ่าน้องถ่ายยังถ่ายยังครับเข้าไปเลยครับเดี๋ยวให้ลูกชายของแม่วรรณภูถ่ายให้โอเคครับ
สามสองหนึ่ง
ไม่ แล้วเขาค้างเราเพลงหนึ่งอ่ะเธอค้างไว้เพลงหนึ่งอ่ะ
ฟังไว้เพลงหนึ่ง
ค้างไว้หนึ่งเพลงอ่ะสี่เพลงทำไมเหลือสาม
จะไปฟังสี่นะ
ไม่แค่เพลงเดียวด้วย แต่ว่าต่อรอง
ปีหน้าไปอีกเปล่า
แรกก็
พร้อมนะ
ตอนแรก ปีหน้า
ปีหน้าไปอีกเปล่าพร้อมนะ
ปีหน้าพี่จะจอง วีวี ไอ พี แล้วนะ
ปีหน้าสิบเพลงครับ
โอเค
ปีหน้าสิบ
เอาวี พี แล้วรอบหน้าไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ปีหน้าพี่จะจองวี วี ไอพีนะ
เป็นห้าสิบเพลง ถ่ายอืม เอ่อได้ครับได้ครับ สุดหล่อสุดหล่อถ่ายพี่ต้อมรอพี่ต้อมจะให้เขาเซ็นแม่ปากกานะเออถ่ายดีนะ
อ้าว
เออประมาณนี้เอาประมาณนี้
อ่ะไป เอาจับประมาณนี้ให้พี่พี่ต้อม
อ่า อ่ะแม่ปากกาอยู่ไหนแม่ปากกา
นี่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 
แม่ปากกาเออแม็กต้องรับ มาขนาดนี้แล้ว นี่เลย นี่เลยแม่นี่แน็กนี่
เอออ่าฮะ อ่าพี่ต้อมเออให้เห็นพี่แน็กด้วย พี่แน็กด้วย
เออ
อืม นมอย่าลุกนะขอร้อง
เป้ง เออ อะไรมาก
อ่ะถ่ายรูป
เนี่ย
อะไร
เอาครับ
ต้อง
ไม่
อ่ะถ่ายหน่อยอ่ะ
อ่าฮะ
อืมหอยไม่อยู่ด้วย ใส่ไม่อยู่ด้วย
เป็นวิดีโอหรือ
เมื่อ เมื่อกี้ได้ถ่ายภาพนิ่งให้พี่ต้อมไหม
ภาพภาพ
ไม่ทันแล้วครับ
โอเค
โอเคได้แล้วเดียว
กอดลูกชายเห็นทิ้งเด้
ไม่เป็นไร
แกเจอหลายครั้งแล้วไม่ยอมกอด
น่ารักมาก
อยากจับซิกแพค
กอดที่หน่อย กอดที่หน่อย แม่เอว
ซิกแพคยังอยู่ไหมอ่ะ
ได้แล้ว อ่า
เหลือกินเยอะ
กินหมูกระทะ
เดี๋ยวใครยังไม่ถ่ายอีกแม่กี้แม่เมื่อกี้ได้ถ่ายภาพนิ่งให้ต้อมไหม
เออ
เมื่อวานก็
ถ่ายถ่าย
โอเคน่ารัก
อยู่ถึง เมื่อวานก็เป็นงานเลี้ยงของแบบทีมงานก็อยู่ถึงตี
อ่าฮะ
สามตีสี่ต่อไปก็ไปนั่งพักก่อนเพราะว่าเดินทางเช้าเนี่ยดูเพลียๆหน่อย
อืม อืม
ได้พักผ่อนเพื่อน
ต้องรีบกลับมาเพราะพรุ่งนี้มีไลฟ์ขายของ
ไลฟ์ขายของใช่ปะคะ
ใช่รออยู่รอ
รวม
ยังไม่ได้
รอไลฟ์อยู่รอไลฟ์
ตะกร้าเหรอ รวมตะกร้าเหรอ
รวมแบรนด์รวมแบรนด์ยังไม่ได้
โอเค
อืม
แบบว่าจัดของอะไรเลย <laughs> ก็เดี๋ยวจะรีบกลับไปซื้อของแล้วก็เคลียร์จัดอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเร็วมากเดี๋ยวแป๊บๆก็พรุ่งนี้ละผมจะกลับเมื่อวาน
ใช่ อืม อืม อ่าฮะ
ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังเดินเดินทางไปสนามบิน <laughs> พี่ก้องบอกให้อยู่ก่อนอยู่
ครับ
เลยก่อน
อ๋อ
ก็งานนี้ก็จริงๆขอบคุณทุกคนที่ไปรับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ไปที่งานด้วยแล้ว
อ่า support ตลอดค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณพี่ก้องพี่เบลมากๆที่แบบให้โอกาสผมได้ไปร้องตอนแรกปีนี้ก็นึกว่าเอ้ยถ้ามันมีปัญหานู่นนี่ก็กะที่จะแบบไม่ได้ไปแต่ว่าก็รู้ว่าหลายๆคนไปก็เลยแบบอยากไป <laughs> แล้วก็ดีใจมากๆสนุกดีครับผม
อืม อืม
ปีหน้าก็สิบเพลง
สิบเพลงสิบเพลงชัวร์
โอเค
พี่วางแผนไปละ
แล้วก็
ชดชดใช้ชดเชย
ใช่หวังว่าปีนี้ก็จะตั้งใจทำเพลงให้แบบพอมีเพลงของตัวเองไปร้องได้บ้างอะไรเงี้ย
จะมีอีเวนต์อีกไหม อืมใช่เรา
ครับ
พี่พี่ขอเพลง
สนับสนุน
เพลงแรก
รุ่นรุ่นพี่หน่อยได้ไหมแบบไม่เอาแบ
อ่า
เพลงแรกจะลงเมื่อไหร่
บไม่แวะขอสักหนึ่งเพลง
ได้ได้ได้
ขอแบบรุ่นป้า
เดี๋ยว
อ่
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
ป้า
าเออป้าหน่อย
อ่าโอเค
แต่เดี๋ยวเพลงเพลงได้ได้ครับผมเดี๋ยวเพลง
เอาจะแบบว่าตลกตลกสนุกสนุก
เออโจ๊ะโจ๊ะอ่ะโจ๊ะโจ๊ะ
ที่ปล่อยปล่อยช่วงแรกจะเป็นอาจจะเป็น ตลกตลกก่อน
อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวทำเพลงแบบว่าฟังสบายๆด้วย
อ่า
อืมเดี๋ยวทำหลายๆ
แน็ก
ยุคเก้าศูนย์อ่ะ
แนว
พี่ต้อมถามหน่อย ที่แบบน้องๆที่ไปบรรดาใน Family ชาลีหลายๆคนที่ไปอะไรเงี้ยแน็กก็รู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากผมก็เอาจริงๆเนี่ยคือต้องบอกว่าหลังเวทีเนี่ยมันเป็นที่ที่พี่พี่ก้องเนี่ยเขาทำมาให้อยู่แล้ว
ใช่ไหม
ครับ
ก็ตามจริงก็คือจะเป็นโค้ชใครทุกคนก็มากันได้หมดเลยก็มีหลายคนที่เดินทางมาไม่ได้แต่ว่าเหมือนประมาณว่าวันที่สิบแปดนี้เนาะเพราะว่าจริงๆผมน้องๆอยากมากันวันเกิดผมที่สิบเก้าแต่ผม
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
เป็นคนไม่ได้ชอบ
ไม่ได้สมัคร
จัดวันเกิดอะไรสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าเราก็ไม่ได้อยากห้ามใครแต่ว่าอาจจะเป็นวันที่สิบแปดดูอยู่ว่านัดๆน้องๆใครว่างก็แบบถ้าเขาแบบอยากเข้ามานะแล้วก็เข้า
ครับ ครับ อืม
ก็ว่างนะ
มาเจอกัน
อืมอืม
พี่ก็ว่างนะ
พี่ก็ว่าง
เพราะว่าบางทีสิบเก้าผมอาจจะแบบว่าอยู่ของผมเฉยๆอะไรเงี้ยอาจจะ
<laughs>
อ๋
แบบอยู่เงียบๆสบายๆแต่ว่าสิบแปดก็ถ้าได้เจอน้องๆเพราะว่าจงจินอะไรก็จะกลับ
อ
ครับ
เร็วๆนี้ด้วยก็ถ้าได้เจอ
ครับ
ค่ะ
ก่อน ก่อนสิบเก้าก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้
อืม
ค่ะ
ยก่อนกลับ
เป็นเป็นเป็นไปได้ไหมในวันที่ เอ่อสิบเห็นว่าน้องน้องน้ำผึ้งอ่ะบอกว่าจะเจอ
มาถึงวันที่เท่าไหร่
มาถึงวันที่สิบหกพี่ตั้มไปรับ
ถ้ามาถึงสิบหกก็ก็มา
อ่า
มาเลยผมอยากเจอมากๆรอบนี้ก็คือแบบ มีโอกาสจะได้เจอหลายครั้งแต่ดันไปแบบว่ามีนึกว่าแบบเป็นห่วงหลายๆอย่างก็เลยคิดว่าโอเคมารอบนี้เจอได้เจอพร้อมน้องๆคนอื่นด้วยก็
อ่า ใช่ สิบแปดใช่ไหมแน็กสิบแปดใช่ไหมที่คิดว่า
แปดคิดว่าคิดว่าคิดว่าสิบแปดคิดว่าสิบแปดเพราะว่าถ้าได้เจอจินอะไรด้วยก็ดี
คิดว่าสิบแปดอืม อ๋อแน็กแน็กก็อีกหนึ่งอ่ะที่พี่ก้องประกาศอ่ะในเรื่องของงานมัน
ได้เจอ
รถมายัง
ช่วงเดือนเมษา
ไม่รู้เรื่องเลยเลย
จริงเหรอ
<laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออเขาว่าจะจัดคอนเสิร์ตเหมือนกันโอเค
รถมายังจะได้ปล่อยตัวไป
นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปโอเค อ่าโอเคครับ อืม อ่ะมาถ่ายรูป หล่อมากครับหล่อมากขอบคุณ เจ็ดพัน คนที่มารับทางออนไลน์นะครับทางนี่นะครับ
อ่ะไปไป
ใช่ นี่โอ้
โอ้ โอ้
นี่ อินเตอร์แล้วนะครับ
เอ อไงล่ะ
เออ
เออ
ที่
ไม่คิดเลย
แกไม่เป็นไร
โอเค
นี่
เออ
ไงล่ะ fanboy ก็มีนี่
ไทยซูเปอร์สตาร์ฮะไทยซูเปอร์สตาร์ฮะนี่
อ่า
โอ้โหไม่ได้ มายืนเขาเลยเนี่ย
นะครับเออใช่ใช่
จีนอ่ะคุณชาลีดังเขาบอก
โอ้ใช่ใช่
จะขึ้นมาเป็นภาษาไทยว่าคุณชาลีไตรรัตน์
อันนี้ อ๋อใช่ใช่โอ้โห
อ๋อ
ว้าวเขารู้จักใช่ไหมครับ
เขารู้จัก้
โอ สุดยอดเลย
เขารู้จักจริงๆเขาเขาเปิดดูแล้วมันมีรูปคุณแน็กชาลี
เนี่ย
อ่า
แล้วเขาบอกว่าคนนี้ชาลีไตรรัตน์ใช่ไหมผมก็บอกว่าใช่
อื มนี่นะครับ
เธอดังเธออย่าคิดว่าเธอไม่ดัง
เออถ่อมตัว
เออ
แน็กอันนี้นัดแน็กนัดรถหรือว่าใครมารับครับหรือว่าเบสมารับ
อ๋อเบสไม่ได้มารับเดี๋ยวผมจะไปนั่งแท็กซี่กลับ
อ่าน
อ๋อ
อ๋อ
แล้วไปไปเดี๋ยวเดิน
เดี๋ยวไปส่ง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปส่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขออนุญาต
ไม่เป็นไร
ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดินไป ของผมสบายๆเองก็
จะ ขอบคุณมาก
ไม่เป็นไร
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆดีใจมากๆที่ได้เจอให้ก่อนคืนก่อน
เซ็นเสื้อให้ผมหน่อยได้
<laughs>
ได้ได้ได้
ไหมครับ
อ่าได้ได้ได้ครับนี่
เซ็นเต็มหลังเลยก็ได้ครับ
ได้โอเคได้ครับ พี่ๆหลายคนที่ยังไม่ได้เจอแน็กนะครับทุกคนก็อยากให้ได้สัมผัสกับความรู้สึกที่แบบเจอแน็กแล้วเป็นยังไงตัวจริงเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงการพูดการจาเป็นยังไงนี่คือ character ของแน็กที่หลายคนแบบ หลงรักเขานะครับ แน่นอนครับนี่คือตัวตนของแน็กที่แบบต้อนรับ เอฟ ซี ได้น่ารักมากๆเขามีเวลาให้กับ เอฟ ซี ตลอดครับทุกคนที่ อ่าเบสขี้เกียจเบสบอกว่าขี้เกียจแน็ก
อัน นี้คือคือเดาเวลามากันเหรอ
เดาล้วนๆเลย
ใช่ครับผมเดามาตั้งแต่
โอ้ย
แน็ก
เที่ยงแล้วครับ
ดาว
เบสบอกว่าขี้เกียจมารับ
มีในนี่
เออไม่เป็นไร
มีปัญหาหรือเปล่า
เช็คว่าสายการบินอะไรมาจากอุดรมีเรียงเลย
เพราะว่าเมื่อวานเดินทางจะเดินทางกลับตอนประมาณสอง
มีเปิดให้น้องดูว่าเรา
ซื้อตั๋วเรียบร้อยแต่ว่าก็ต้องอยากให้อยู่
เออ อืม เดี๋ยวนะเบส
ก็เลยอยู่เล่นกับพี่ก้อง
อ่าอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกับเด็กด้วยน่ารักนะครับเด็กต่างชาตินี่ เดี๋ยวเขาโตมานะฮะ น่ารักมากมี เอฟ ซี จากต่างชาติมาด้วยนะครับ ว้าวถ่ายกับซูเปอร์สตาร์นะครับน่ารักมาก <laughs> เบสผมขี้เกียจ
เขาเช็คอย่างนี้ติ่งเกาหลีก็เป็นอย่างนี้
อืมเออ
กันอย่างนี้
เอาเช็คอย่างนี้คุณ landing ปุ๊บฉันรู้เลยคุณบินอยู่ตรงไหนฉันรู้เลย
อืม เออ
ติ่งแน็กเราก็ต้องทำเหมือนเกาหลี
ใช่ครับ
เออแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวให้แน็กแบบ เดี๋ยวนึงนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้นะฮะ ใช่
โอ้ย
พี่ลิลลี่สวัสดีครับ พี่ลิลลี่กับพี่น้ำตาลแน็กบอกว่าทำไมสองท่านนี้ไม่ไปขับรถให้กับแน็ก นะครับพี่ลิลลี่พี่น้ำตาลมาเขาทักทายกันนะ นี
อืม่
กับทักทายกับคนที่มารับเนี่ยก็เกือบแปดพันคนเลย
อืมสวัสดีครับโอ้โหดูสิครับอืมดีใจครับดีใจได้ได้เจอเพื่อนๆนะครับผม
นะครับ
อ้ายมีน้องๆด้วยลิลลี่น้ำตาลไม่ยอมมารับนะครับ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นดูแลทุกๆคนก็ขอบคุณมากๆครับน่ารักมากๆ